หมอผึ้งค่ะ นางพญามหาเสน่ห์ค่ะ วันนี้นะคะ แม่หมอผึ้งเนี่ยมองว่าช่วงนี้ค่ะ อิทธิพลของตัวเลขเนี่ยมีผลต่อชีวิตเรามากๆเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของหน้าที่การงานสถานที่เราบอกอะไรนะคะ เพื่อจะช่วยยังไงไหมคะ ช่วยเสริมว่าตรงไหนจุดไหนเหมาะกับเรานะคะ อาชีพไหนเป็นเลขไหนที่เหมาะกับเรา ถ้าเราจะเสริมโชคลาภนะคะ เสริมดวงจุดไหนเหมาะกับเรานั่นเอง อันเนี้ยแม่หมออยากแนะนำมากๆเลยนะคะ ยังไงเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวแม่หมอเนี่ยจะเริ่มของวันอาทิตย์นะคะ คือเลขหนึ่ง เลขหนึ่งเนี่ยเขาพูดถึงในเรื่องของความเป็นพระอาทิตย์ค่ะ พระอาทิตย์เนี่ยบอกว่ามีความหมายในเรื่องของอุปนิสัยใจคอค่ะนะคะ ลักษณะเนี่ยจะมีความเป็นผู้นำสูงนะคะ มีความสง่างามเข้มแข็งนะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะรักเพื่อนพ้องเพื่อนฝูงของเขามากๆเลย รักอิสระค่ะ ไม่ชอบอยู่ใต้บังคับบัญชาบัญชาของใครนะคะ รักเกียรติรักศักดิ์ศรี มีความยุติธรรมนะคะ ให้สังเกตนะคะ คนวันอาทิตย์เลขหนึ่ง เสียสละแล้วก็มีความโดดเด่นเป็นตัวของตัวเองสูงนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของความชัดเจนนะคะ คนวันอาทิตย์เนี่ย คนที่เป็นผู้นำเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะมีความชัดเจนแล้วก็โดดเด่นนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูสิคะว่าหน้าที่การงานของคนวันอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นยังไงนะคะ ส่วนใหญ่ผู้นำเนี่ย ความหมายของผู้นำก็เลยหมายถึงเรื่องของกษัตริย์นะคะ ผู้นำประเทศประมุขประธานาธิบดีนะคะ หรือนายกรัฐมนตรี นักการเมืองอย่างเงี้ยค่ะ ข้าราชการผู้ว่าราชการนะคะ แล้วก็ตำแหน่งต่างๆที่เป็นหัวหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.พ่อค้าต่างๆ แต่เป็นเจ้าของนั่นเองนะคะ ยิ่งงานที่เกี่ยวกับดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะ เกี่ยวกับประเภทไฟอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ หรือเขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านคอมพิวเตอร์ค้าขายคอมพิวเตอร์ หรือว่าออกแบบเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อย่างนี้ก็ถือว่าเหมาะกับเขานะคะ สถานที่ล่ะที่บ่งบอกถึงความเป็นพระอาทิตย์และมีพลังเนี่ยนะคะ บอกว่าที่ที่เกี่ยวกับตำหนักพระราชวังนะคะ มีมนต์ขลังมีพลังนะคะ ให้สังเกต แล้วก็ที่ทำการของรัฐบาลนะคะ ที่ทำรัฐสภาอย่างเงี้ยค่ะ ทำเนียบรัฐบาล กระทรวงมหาดไทยโรงไฟฟ้านะคะ ร้านค้าเพชร เห็นไหมคะ ค้าทอง ค้าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ แล้วก็คฤหาสน์สถานที่ที่มีความสว่างสูง แสงสว่างมากๆนะคะ แล้วก็สถานที่ที่ดูหรูหรานั่นเอง อันเนี้ยบ่งบอกถึงความเป็นพระอาทิตย์ แล้วก็ดาวอาทิตย์นั่นเองค่ะ เผื่อว่า คนที่เข้ามาฟังนะคะ แล้วก็รู้ว่าเอ๊ะในเบอร์โทรศัพท์ฉันอะมีเลขอะไรบ้าง เลขบ้านฉันมีเลขอะไรประกบนะคะ จะได้แปลความหมายได้ เชื่อไหมคะว่าแม้กระทั่งเลขบัตรประชาชนเลขที่คุณติดตัวเกิดมาเนี่ยยังมีอิทธิพลกับคุณเลย เมื่อไหร่ที่เรามีเลขทั้งดีทั้งเสียเนี่ยอยู่ในตัว เราก็จะรู้ว่าอิทธิพลของตัวเลขนั้นเนี่ย มาเสริมมาแก้มาปรับยังไง รู้ก่อน ฉลาดกว่าค่ะ ถือว่านำไปใช้ช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองนะคะ สไตล์แม่หมอผึ้งนางพญามหาเสน่ห์ค่ะ แล้วพบกันค่ะ